เย้สูตรขาวอ่ะเพิ่งเห็น
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สูตรขาวมันเป็นอดีตของสูตรดำนะ
เย้สูตรขาวลาดเขียวอ่ะ เย้ น้องชายมึงไม่พูดอะไรเหี้ย เออชาติหมาเหี้ยสันดานเสียเฮ้ย
อย่าไปทำมัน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 ไอสัตว์อย่าไปทำมันดิไอ้เหี้ยอย่าไปทำมันดิ
เออแอะแอะนี่ร้องดิแอะแอะ
พี่ตีใจเย็นพี่
ใช่หรอ
ใช่
กูมาทวงสัญญาที่มึงให้กูไว้
อย่าแอคได้ปะทำไมต้องแอคอะ ดีๆไม่ได้
เตะตัดขาเลยสัตว์
จะที่เราจะกระชับมิตรกันใช่ไหมครับลุง
ใช่
ลุงอยากจะเล่นตอนไหนครับ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้
ลุงครับ วันนี้เดี๋ยวนี้เลยมันคงยังไม่ได้หรอกครับลุง
เอากี่ใบดิ
ลุงอยากเล่นกี่ใบอะครับ
เอาแล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงเลย หนึ่งใบครึ่งไหม
อะไรนะครับลุง
หนึ่งใบครึ่งไหม
หนึ่งใบครับ
เล่นไงวะ
เอาเบาๆไหมครับลุง
เอาว่ามา
สัก10 ใบอย่างเงี้ย
20ไป ขำๆแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวมีจักรพงศ์กับพัดมันก็ตีกันมั่วแล้ว
10ได้ไหมลุง10อ่ะ20เหรอครับลุง
อ่ะ20ไป
ไอ้โฉ
เดิมพันอะไรไหมครับเนี่ย
เอามึงอยากเดิมพันอะไรอ่ะ
ครับพี่ตี
ผมคงไม่รู้หรอกครับว่าผมจะเดิมพันอะไรครับ
แล้วแต่มึงเลย
มึงไม่ตังแทงบอลหรอ
อ๋อช่วงนี้แพ้สงครามครับพี่
เดี๋ยวนะผมขอคุยกับตั้มแป๊บนึงก่อนนะครับตั้ม
มาแล้วครับ
ผมแทงได้ผมแทงได้
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับ
ลุงเขามาทวงสัญญากระชับมิตรมึงคิดว่าอยากจะเล่นกี่ใบดี
ลุงกับพี่ตีคิดว่ากี่ใบอะครับ
20 ใบได้ขำๆเพราะมันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
20 ใบ
หรือว่ามึงจะเพิ่ม30
พวกกูแป๊บเดียวนั่นแหละ
เพราะว่า20พอดีแล้วครับพี่ ไม่เปลืองของเยอะด้วย กูว่างานบอล ไม่รู้แต่มึง
มันน้อยไปเป้ามันแบบไม่ทันได้ตีเลยนะ
กระชับมิตรก็นิดๆโอ้โห
20 ใบแล้ว
20ก็ได้
20 ใบไหมครับลุงแล้ว
20 ใบ
พวกเดิมพันโดโมเดิมพันไม่มีใช่ไหมครับไม่มีดีกว่าเนาะ
แล้วแต่มึงอ่ะแล้วแต่มึงได้หมดเดินได้หมด
ไม่มีดีกว่าเนาะตั้ม
ไม่มีนะจะ
เอารถไหมเอารถไหมเอารถคันนี้ไหมเนี่ยกูเอาขับมาพอดีเลยเอารถคันนี้เดิมพันไหม เอารถไหม
มันคือรถอะไรอ่ะ
รถกาชาไงจูแล้ว
ผมจะเอาอะไรไปเดิมพันกับลุงอะครับ
มึงไม่เอางี้ลุงเอานี้ลุงเชื่อว่าเราไม่ต้องการเราก็ต้องการกระชับกับมันอย่างเดียว
เอางี้เอางี้
ไม่ได้อะไรหรอก มึงไม่ต้องเอาอะไรมา
ฟังเอางี้เดิมพันมึงกับไอ้ตีใครแพ้เต้น
อุ้ย
ได้
ดีเลยดีเลย
ได้เลย
โอ้โหลุงไม่
พี่ตีก็
ถ้าแม่งถ้าพวกแม่งอยากเห็นว่าเต้นมันไม่ไอ้นี่กันเลยเหรอ
เอาก็เพิ่มแรงบันดาลใจให้มันหน่อยไง
step มาพี่ step พี่ต้องมาอยู่แล้วแหละ
ผมไม่เคยเต้นลุงโอ้
ไม่ย้ำ
ไม่มึงกล้าหรือเปล่าไม่ย้ำสิย้ำทำไมอ่ะ
ครับ
มึงไม่ใจก็ไม่เป็นไรตี
ไม่ว่าเต้นไม่เป็น
ไม่ก็จะเล่นไหมคิดว่าแพ้หรอ
เต้นพวกไก่นาพี่ตี แน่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 
ไอเพลงแต่ละเพลงมันคงเยี่ยมากๆซึ่งมันไม่ใช่กับว่าอันนี้จริงๆเต้นไม่เป็นจริงๆโอ้กลัวแบบ
เดี๋ยวครับลุง
ไม่เป็นไรเดิมพันกับน้องมันหน่อยไง
เออ
นี่หน่อย
ได้พี่ตีมาขับก็ได้พี่20 ใบเดิมพันเต้นอ่ะ
เออ
แต่โอ้ถ้าพี่เต้นเยี่ยก็คือไม่มีนะโอเคไหมโอเคไม่มีแบบเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะ
อ๋อได้ครับได้
โอเค
เอาจะให้กูจำกัดรถประมูลให้ด้วยไหม
กูไม่มีเอวนะ
ถ้าแบบนั้นน่าจะดีนะครับลุง
เอากี่คันดี
ไอ้ตั้ม กี่คันดี เขาก็คือเขาจะไม่ได้รถประมูลเยอะอะผมคิดว่า limit รถประมูลที่กี่คัน
เคยมีคนขอไหมครับลุง
ไม่มี
ผมขอลุงจะว่าหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่มีคนขอ
ไม่มีก็ให้เขาเต็มระบบเลยไหมเราจะได้รู้ว่ารู้ไม่ก็เรื่องล่างเราจะได้รู้ไง แต่มึงอะแต่ถ้า
อนาคตข้างหน้ากูกับมึงใส่กันแบบ
เราจะได้รู้ไงถ้าเกิดเขาเต็มระบบเรื่องรถ
งั้นขอแบนแบบพวกรถตระกูลกบครับได้ไหมอย่างอื่นผมได้หมดเลยผมกลัวรถกบผมไล่ไม่ได้จริงอ่ะบนเขาอ่ะ เหนื่อยอะลงผมเป็นตำรวจมาแล้วผม
ไอบอลกูเห็นอันนี้ลุงไอบอลนะว่าเห็นมันเต้นบ่อยแล้วไอ้ตั้ม
โอเคเลยครับอันนี้โอ้โห
ไม่พี่
โอเคเลยครับ
ไม่เอาพี่
ไอ้ตั้มเอา
พี่ตีไม่เอาพี่
ก็ไม่เอา
ไม่แต่กูมองว่ามันกระชับมิตรอ่ะมึงอยากรู้ตัวเองไหมล่ะว่าพัฒนาไปขนาดไหนแล้วอ่ะ
ครับ
เออมึงก็ไม่อยากรู้หรอ
อยากรู้ครับลุง
เออ ก็เต็มระบบก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะเพราะมันก็ไม่ได้มีเสียอะไรอยู่แล้วนี่
ระบบเริ่มวันไหนครับลุง
อยากได้วันไหนอ่ะ พรุ่งนี้ไหม
ตั้มว่าไง เอางี้ผมขอคุยกันแป๊บนึงครับ
พี่ไม่อยู่อ่ะ
ก็ตามมานับเต็มระบบได้เลย
บอล
ไอ้พวกมึงมาดิ
ตกลงได้ไปไปเนี่ย
ไม่มีตังค์พี่
ไป เอาหมวยขีดเดียวว่าขีดเดียวแล้ว
โอ้โห
18เจอกันอีกที18ครับลุง
ไปวันไหน
ลุงโอจองไว้หมดแล้วไปพรุ่งนี้โอจองไว้หมดแล้วทุกอย่างมันเหมือนถ้าไม่ไปก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งอ่ะ ไม่เป็นไรเราไม่มีอัวคนหนึ่งอยู่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปเก็บน้ำที่ปากสิงโตมาให้ เขาบอกเป็นน้ำอมฤต กินแล้วจะขอพรได้11อย่าง
ไม่ใช่ขี้จากข้างบนแล้วลงมาตรงให้แดกนะ
<laughs> มีหรอก เนี่ยตอนนี้อัวคิดว่าคือถ้ามีสินสงครามหรือว่าอะไรก็ถ้ามันชนะก็ให้ลดไปแต่ถ้า เราชนะมันก็ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องเอาอะไรจากมันก็ถือว่าให้น้องมันไป เพราะว่านี่กระชับมิตรถ้าแบบใส่เต็มเมื่อไหร่ใส่จริงเมื่อไหร่ค่อยเรียกอันนี้ว่านไปแต่นี่เป็นแค่แบบ แต่ขอบัฟเดือดเดือดบัฟมันๆเลย บอกมันใส่สุด เต็มที่
บอกมันดิมึงไปบอกมันดิรอ
ไม่มีแจ้งไม่มีแจ้งใบ
เดี๋ยวมันด่าพ่อขึ้นมาทำไงอะไอสัตว์
ไม่โดนอะไรก็ได้ไปแจ้งใบ
เฮ้ยท่าใหม่เหรอ
ท่าไหนท่าใหม่
นี่ไง
<laughs> นานแล้วปะ มีเหรอท่ามาใหม่อะเหมือนเดิมเลย
นั่นเหรอแสดงว่าไม่เคยกด ได้ไหนตอนแรกบอกว่า2 ขีดวะกลับมาขีดเดียวแล้วเหรอหายแล้วเหรอ
อหมวยอะอหมวยอะหายแล้วใช่ แต่ว่าอยู่ตั้งนานเฝ้ารอกันตั้งนานก็ไม่2 ขีดสักที ตั้งแต่วันที่8อะจนวันที่13แล้วอะมันก็ไม่มีอะ
ได้ครับลุงข้อเสนอเอาตามลุงทุกอย่างแล้วครับ20 ใบ20 ใบแล้วก็ เล่นรถประมูลเต็มระบบ นะครับ แล้วก็เราสรุปเดิมพันเราจะเอายังไงครับลุง
แล้วแต่มึง
ไงมารอเต้นอยู่ไงตั้ม
ก็กูเอาไอ้ตั้ม
ไม่เอาพี่ผมไม่เอาพี่
ก็ไม่เอางั้นกูก็ไม่เอา
พี่ก็กับพี่กับบอล
มันต้องมีเดิมพันนะจริงๆมันถึงจะได้มันกันหน่อยอ่ะผมใส่เต็มที่ครับ
เอาอะไรอ่ะมึงจะเอาอะไรอ่ะ รถไหมเดี๋ยวรถกูเดี๋ยว
รถลุง ผมจะเอาอะไรไปพนันกับลุงอะครับ
มึงก็มีสิมึงเอามึงคิดว่ามีอะไรมาพนันกับกูวะ
คงไม่มีของเป็นชิ้นหรอกครับตอนนี้ดับเบิลเฮด ยังไม่เท่าไหร่แต่เรื่องรถอะไรเงี้ยมันมีพอดีครับมันไม่มีรถเศษ มันขาดด้วยซ้ำ
แล้วมึงอยากเอาอะไรมาเดิมพันมึงอยากเอาอะไรมาเดิมพัน
ไอ้ตั้มเต้น
พี่ตีไม่เอาครับพี่ไม่เอา
เงินก็ได้เงินก็ได้มึงเอาเงินมาก็ได้
เท่าไหร่ มึงว่า
เงินเหรอไอเลสมึงว่าไง แต่
3 ล้าน 5 ล้านแค่นี้ก็พอมั้ง
5 ล้านก็ได้มา5 ล้านกับรถกูเนี่ยรถกู8 ล้าน 10 ล้านอ่ะ คันนี้ จูนแล้วด้วย
ได้ลุง
5 ล้าน
20 สกอร์ใช่ไหมครับ
20
แต่ถ้าผมขออะไรอย่างนึงไหมครับลุงมันจะรู้ได้เกียรติหรือเปล่าครับ
ว่า
ถ้าผมขอแบบถ้าผมเอาสกอร์ลุงได้เกินครึ่งลุงไม่เอาเงินได้ไหมครับผมแพ้
อ่ะได้
ถ้าสกอร์ผมเกิน10
เงื่อนไขอ่ะมีเงื่อนไขอ่ะ
แต่ไม่หมายถึงผมแพ้นะลุงไม่เอาเลยเลยไหมครับ
ได้
ถ้าผมทำสกอร์ลุงได้10 สกอร์
ได้โอเค
ได้ลุงวันพรุ่งนี้ 3 ทุ่มเริ่มมาเลยครับแล้วปลด
โอเค
limit ไหมครับ
มึงว่าไงอ่ะ
ทุกอย่าง
ปลดครับโอเคปลดทุกอย่างเลยครับวันพรุ่งนี้
เฮ้ยแต่ไม่ปลดก็สนุกนะถ้าไม่ปลดก็มีแต่ตำรวจนะมึงเอาไงอ่ะ
ถ้าไม่อะไรนะ
แล้วแต่ลุงครับลุงคิดว่ายังไงสนุก
ไม่ปลดมีแต่ตำรวจคือ
ถ้าปลดคือมันจะอุ้มกันง่ายไงตอนดึกๆไง ถ้าไม่ปลดก็แบบรอตำรวจเต็มจำนวนจะได้รู้ไงว่าแบบใครใครอะไรประมาณนั้นจะได้เล่นกันนานขึ้น
เออ ก็โอเคนะ
ว่าไงไดมอนเฮดพูด
ไม่แต่ว่าเวลาช่วงเวลาที่เราเล่นมันก็เป็นช่วงที่แบบยังไงก็มีตำรวจแล้วก็ช่วงดึกมันก็
แต่แล้วลุงก็อย่าลืมว่าไดมอนเฮดมันก็เล่นหัวค่ำอยู่แล้วไม่มีใครเล่นตอนเช้าๆหรอก
ปลดก็ได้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 
งั้นปลดทุกอย่างเลยครับลุงเจอพรุ่งนี้3 ทุ่มนะครับ
ได้ครับ
ทุกคนมาคุยกันหน่อยเว้ย
แล้วแป๊บนึงแล้ว
ไอ้บอลนะพี่เต๋
เรื่องบัฟได้เลยเนาะ
พี่จะพูดจากการ
บัฟได้เลยบัฟได้เลย
บัฟได้เลยบัฟได้เลย
ใช่ไหมพี่
ไม่กดไม่กดไม่กดเพราะกูไม่อยู่ไม่กดเพราะกูไม่อยู่
พี่ตีลุงอย่าพูดจากการได้ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมเต็มที่แน่นอนครับลุงได้สนุกกันนะครับเฮ้ยทุกคนขึ้นมาบนบ้านนี่
เอาเลยสู้ๆนะน้องพี่ไม่อยู่เจอกัน
อะไรอ่ะตี กูภาวนาให้มึงติดโควิดนะรู้ป่ะ
อะไร
กูภาวนาให้มึงติดโควิดเพื่อมึงไม่ได้ไปเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ยทุกวันนี้ที่ยังแบบไม่หายเจ็บคอเนี่ยเพราะลุงเอง เหี้ยกูว่าแล้วต้องมีคนไม่อยากให้กู เอางี้ไหมล่ะ ขอแค่ค่าโรงแรมคืนอะแล้วเดี๋ยวจะหยุดให้เลยแล้วเดี๋ยวจะไปสิ้นเดือนเอา
ยังไงนะ ค่าโรงแรมเท่าไหร่
18,000
ค่าโรงแรมคืนเหรอ
ไม่ได้ต่อคืน
แล้วตั๋วเครื่องบินมึงอะ
3 วัน ตั๋วเครื่องบิน ไม่เป็นไรตั๋วเครื่องบินก็ไม่เป็นไรก็ได้ช่วย
โอเคเดี๋ยวกูกลับเข้าแก๊งก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกูไปรับโดเนทก่อน ที่แก๊ง
อย่าถ้างั้นอย่าหยุดมาโอไปจบ
เดี๋ยวมีคน donate ให้กูเนี่ย 18,000
ไม่มียา
ถ้า donate ให้มึงอ่ะ
อย่านะครับไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาดูแบบนี้ครับเดี๋ยวว่าไปคิดซะว่ามันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วมันไปโอ้ มันไม่มีอะไรครับไปว่าไปได้แล้ว ไอ้ไม่อย่าครับอย่าเดือดร้อนเพราะเรื่องแบบนี้เลยครับ ผมไม่
ตีโอนไปแล้วบัญชีเดิมอ่ะดูดิ
เอาดีๆโอ้โหอันจริงๆไม่กูพูดเล่นโอ้เดี๋ยววันคืนอันจริงเพราะว่ามันจองทุกอย่างเกาะอะไรทุกอย่างหมดแล้ว CGI ไปหมดแล้ว เฮียโอนจริง
เฮียอะไรแล้ว
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
โอเค
YouTube
เฮ้ยวันพรุ่งนี้กระไดมอนเฮด3 ทุ่ม
กี่ใบ
มีใครอยู่อ่ะ
20 ใบ
โอเค
จับมือ
ไหนอ่ะไม่คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
เดิมพัน5 ล้าน
จะฟาร์มกันหมดแล้ว
เอ้าเดี๋ยวพี่ประกาศไว้เดี๋ยวพี่ประกาศ
ดักแชทไว้ไอตี
สวัสดีครับ
เออพรุ่งนี้ต้องมานะ
กูบา4 ทุ่ม
แพ้ไดมอนเฮดนี่ไอหมาเลยนะ โดนดามาเรียตบเนี่ยดังสนั่น TikTok เลยอะ
นี่ขนาดบ้าน
บัฟสุดนะบัฟสุดนะบอกไปแล้วบัฟสุดแต่ไม่แจ้งใบ
โอเค
สุดถึงขั้นไหนอะพี่
นี่แน่นี่แน่พ่อตายนี่ก็ได้ด้วยเหรอ
ใครเฮียแล้วไม่ได้สิ
ก็มันบอกว่าไม่แจ้งใบ
คือถ้าหลุดกันมาหรือว่าอะไรอะมันก็ตักเตือนเหรอ
คือคุยอะไรเอาง่ายคือได้หมดถ้าหลุดก็แบบว่าก็แบบเราก็ไปว่ากันคือแบบว่าไม่ได้แบบว่าไปแจ้ง
ใช่จะไม่เอาเรื่องไปถึง OC อ่ะเอาง่าย
โอเคโอเคโอเค
นี่แน่
ว่าก็ตักเตือนไปอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อ่ะมันด่าเสียจัดเลยอะสีแบบเสียจัดเลย
ปิดไมค์ปิดหูฟัง
เดี๋ยวกูไปจ่ายไอ้เหี้ยไอ้นี่ก่อนใช้โทรศัพท์ไม่ได้สัตว์